ทำไมไม่มา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกับหน่วยการเรียนรู้อีกหนึ่งหน่วยการเรียนรู้นะคะสำหรับในเรื่องของเซลล์และองค์ประกอบของเซลล์ในรายวิชาวสามศูนย์สองสี่หนึ่งชีววิทยาหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของสาขาชีววิทยานะคะ ไม่ว่าจะเรียนรู้ในองค์และส่วนประกอบใดนะคะ เราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจเรื่องเซลล์ก่อนนะคะ จากในคราวที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนรู้กันในเรื่องของ เอ่อธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต การศึกษาชีววิทยา แล้วก็เคมีเป็นพื้นฐานของชีววิทยานะคะสำหรับในหน่วยนี้นะคะ เป็นหน่วยที่เกี่ยวกับเรื่องเซลล์และองค์ประกอบของเซลล์นะคะ จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เอ๊ะ มันคือลักษณะของเซลล์อะไรนะคะ นี้เราไปดูนะคะว่า เซลล์มี อะไรคือความหมายของคำว่าเซลล์นะคะจำได้ไหมที่เราเรียนในบทแรกๆว่า เซลล์หนึ่งเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ หลายๆเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็นอะไรนะคะนักเรียนสังเกตจากภาพนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตจากภาพนะคะ เห็นไหมคะ ดี เอ็น เอ เห็นไหมคะ เป็นก้อนเซลล์ แล้วก็มารวมกันเป็นลักษณะของเซลล์ปอด เห็นไหมคะ เซลล์เหมือนกันเห็นไหมคะ เนี่ย สังเกตค่ะ ดี เอ็น เอ เป็นก้อนเซลล์ร่างแหประสาทปุ๊บเป็นสมองเห็นไหมคะ อันนี้เหมือนกันค่ะ ร่างแหเป็นลักษณะของ ดี เอ็น เอ แล้วก็เป็นเซลล์นะคะ แล้วก็มาปุ๊บเป็นลักษณะของ ไตของคนเรา นี่เป็นอวัยวะเลยเห็นไหมคะ นี่ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ อย่าลืมว่า เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ หลายๆเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็นอวัยวะ หลายๆอวัยวะรวมกันเป็นระบบอวัยวะ หลายๆระบบอวัยวะรวมกันกลายเป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิต อันนี้เป็นหัวใจหลักของคนที่เรียนชีววิทยานะคะ นั่นคือความหมายของเซลล์ อย่าลืมค่ะ เน้นย้ำนะคะ เซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปเซลล์ เห็นไหมคะ เซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ตั้งแต่พืช สัตว์ สาหร่าย รา รวมทั้งจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ แต่ยกเว้นไวรัสนะคะ ยกเว้นไวรัสนั่นเองนะคะ ไวรัสไม่จัดเป็นเซลล์ เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมถึงไวรัสไม่จัดเป็นเซลล์ ไปหาคำตอบไหม เราต้องค้นคว้าไหม เกิดปัญหาแล้วใช่ไหม เราต้องค้นคว้าหาคำตอบขึ้นมานะคะ ทีนี้เราไปดูว่า ร่างกายเนี่ยประกอบด้วยเซลล์หลากหลายชนิด ใช่แล้ว แต่ละชนิดมีรูปร่างและหน้าที่แตกต่างกัน ถูกเลย เพราะเมื่อกี้คุณครูพูดไปว่าเซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต หลายๆเซลล์รวมกันนะคะ กลายเป็นเนื้อเยื่อ หลายๆเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็นอวัยวะ หลายๆอวัยวะรวมกันกลายเป็นระบบอวัยวะ มีอะไรบ้างคะ เซลล์ไข่ สเปิร์ม เซลล์กล้ามเนื้อเรียบนะคะ smooth muscle นะคะ เซลล์กระดูกแข็ง รู้จักเซลล์กระดูกแข็งไหมเนาะเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ เซลล์ประสาท neuron เซลล์ไขมัน fat cell แล้วก็เซลล์ในระบบทางเดินอาหารนั่นเองนะคะะทีนี้ไปดูภาพซิมีใครรู้บ้างจากภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันเป็นเซลล์อะไรบ้างนะคะ smooth muscle กล้ามเนื้อเรียบแน่นอนนะคะ เซลล์ของกล้ามเนื้อเรียบ อาร์ บี ซี เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ เซลล์ประสาท olfactory nerve นะคะ แล้วก็ taste cell เห็นไหมที่มันเป็นอยู่ตามลิ้นของเรานั่นเองนะคะ คือลักษณะของเซลล์ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่า เห็นไหมคะ นักเรียนว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือลักษณะของเซลล์ประสาทนะคะ เซลล์ประสาทนะ เซลล์ประสาทจะมีการส่งกระแสประสาทอู้เซลล์ประสาทในร่างกายคนเรามีเยอะมากนะคะ การส่งกระแสประสาทก็เป็นไปด้วยความรวดเร็ว เราแทบไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ อย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างอันนี้จะว่าทะลึ่งไหมน่านะคะ สมมติว่ามีคนเอาเข็มมาจิ้มแขนเรา เอาแบบไม่ทะลึ่งเนาะ การเรทอาไว้นิดนึงนะคะ เอาเอาเข็มมาจิ้มตรงปลายนิ้ว จิ้มเบาๆ จิ้มลงไปปุ๊บ นักเรียนจะบอกอุ้ยเจ็บเนี่ย แต่ตอนคำว่าอุ้ยเจ็บนั้นมันชั่ววินาที แต่จริงๆแล้วมีการสั่งกระแสประสาทไปสั่งสมองว่ามันเจ็บ แล้วก็ส่งกลับลงมาต้องชักมือออกอย่างเงี้ยนะคะ ชั่ววินาทีเลย เป็นการทำงานที่รวดเร็วมากนะคะ ส่วนภาพข้างล่างเป็น muscle ก็คือเซลล์ของกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ เหมือนที่คุณครูพูดเมื่อกี้ละค่ะ ลำดับขั้นตอนของการเกิดเซลล์นะคะ ถ้าดูอันหนึ่งจริงๆเซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต ถ้าไม่รวมโมเลกุล โมเลกุลนะคะ ก็คือพวกอะตอมต่างๆนะคะ เกิดจากอะตอมที่มีการเชื่อมต่อกันของอะตอมจนเกิดเป็นโมเลกุลนะคะ จนเกิดเป็นโมเลกุลนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ถ้าถ้าดูนะคะ โมเลกุลเล็กๆ หลายๆอันนะคะ โมเลกุลเล็กๆ หลายๆ อันมารวมกันนะคะ ก็จะกลายเป็นเซลล์ โดยทางชีววิทยาบอกว่าเซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะนะคะ หน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายจัดเป็นหน่วยพื้นฐานและหน้าที่ของมนุษย์ เซลล์ต่างๆ มีหลายชนิดหลายรูปร่างและหน้าที่แตกต่างกัน หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อหรือ tissue level นะคะ สูงกว่าระดับเซลล์ประกอบกันขึ้นมาก็คือเป็นระบบของเนื้อเยื่อนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นระบบของเนื้อเยื่อนะคะ ที่มีรูปร่างใกล้เคียงกันทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะอ่าเรายกตัวอย่างเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ ใช่ไหมคะ อยากจะมีซิกแพคเซลล์กล้ามเนื้อหน้าท้องได้ไหม ได้หมดนะคะ หลายๆเนื้อเยื่อรวมกันก็จะกลายเป็นอวัยวะนะคะ หลายๆเนื้อเยื่อรวมกันก็จะกลายเป็นอวัยวะ อวัยวะเนี่ยเห็นไหมคะ organ level นะคะ อวัยวะเกิดจากการรวมตัวของเนื้อเยื่อตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป หลายๆอวัยวะรวมกัน หลายๆเนื้อเยื่อ ขอโทษค่ะ หลายๆเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็นอวัยวะนั่นเองนะคะ แล้วหลายๆอวัยวะล่ะ มันก็กลายเป็น system ค่ะ system level หรือเราเรียกว่าเป็นระบบอวัยวะ กลุ่มอวัยวะที่ทำหน้าที่คล้ายคลึงกันสอดประสานการทำงานร่วมกันนั่นเอง แล้วหลายๆระบบล่ะคะ ก็รวมเป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะคะ รวมเป็นสิ่งที่หรือเรียกว่าร่างกายของมนุษย์ ร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ เป็นระดับที่สูงที่สุดเกิดจากทุกระบบในร่างกายทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อ่ะ นี่เป็นการปลีกย่อยให้นักเรียนดูจากเล็กไปหาใหญ่นะคะ เริ่มที่ heart muscle นะคะ อันนี้คือเซลล์ลักษณะของกล้ามเนื้อ เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจอันเดียว เซลล์อันเดียว หลายหลายเซลล์รวมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ เห็นไหมคะ เนื้อเยื่อแล้ว heart muscle tissue เห็นไหมคะ คำว่า tissue หมายถึงเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อแสดงว่ามีหลายเซลล์สิ หลายเซลล์หลายอันสิมาอยู่รวมกันน่ะ เสร็จแล้วปุ๊บหลายหลายเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็นออร์แกนหรืออวัยวะ ก็คือกลายเป็นหัวใจนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าหัวใจของคนเรามีขนาดใหญ่เท่าไหร่ วิธีง่ายที่สุดเลยค่ะ ที่อยากรู้ว่าหัวใจเราใหญ่ที่สุด เอามีดมาผ่าหน้าอกแล้วก็แหวะหัวใจออกมาดูใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ นักเรียนแค่กำกำปั้นตัวเอง กำกำปั้นปุ๊บ กำไม่ต้องแน่นมากลูก กำในขนาดกำแบบถนัดของเรานะคะ นั่นแหละค่ะ คือลักษณะของหัวใจของเรานะคะ หัวใจบางคนก็จะบอกว่าหัวใจของผมมีแค่สี่ห้องครับ แต่รักเธอแค่คนเดียว หิ้วกันไปนะคะ อันนี้คือลักษณะของจากเล็กไปหาใหญ่นะคะ อ่ะ ทีนี้ไปดูอันอื่นบ้างนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ลักษณะของพืชเนาะ ลักษณะของพืช เห็นไหมคะ นี่เป็นโมเลกุลนะคะ นี่เป็นโมเลกุล โมเลกุลแล้วก็จะมาเป็นเซลล์นะคะ นี่เซลล์นะคะ พอมาเป็นเซลล์ก็รวมตัวกัน เห็นไหมคะ เป็นระบบเนื้อเยื่อ เป็นใบไม้ เป็นต้นไม้นี่เอง เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป ทีนี้ แล้วส่วนประกอบของเซลล์ล่ะ เขาว่าไงคะ นักชีววิทยาเนี่ยแบ่งเซลล์ออกเป็นสองแบบ จำนะ ต้องเข้าใจด้วยนะ ว่านักชีววิทยาเขาแบ่งแบบไหน แบ่งแบบยูคาริโอติกเซลล์กับโพคาริโอติกเซลล์ หรือยูคาริโอตหรือโพคาริโอตก็ได้ อ้าว แล้วมนุษย์เป็นแบบไหน ให้นักเรียนจำแบบนี้ลูก you แปลว่าเธอ เธอก็ไม่เกี่ยวกับเราเลยเธอแสดงว่าเราเป็นกลุ่มที่อยู่ในลักษณะของยูคาริโอต เฮ้ยถ้าเราอยู่ในกลุ่มของยูคาริโอตแสดงว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วอะ ในเมื่อเราสมบูรณ์แบบแสดงว่าเรามีการพัฒนามีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาเลเวลของความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์อยู่แล้วมีการพัฒนาเซลล์แต่ละเซลล์สมบูรณ์อยู่แล้วนั่นเองนะคะแสดงว่า prokaryotic cell อ่ะ มันต้องไม่พัฒนาแน่เลยดูสองรูปภาพสิไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตสองรูปภาพไม่เหมือนกันอะไรไม่เหมือนกันไปดู มีไรโบโซมเหมือนกันไหมมีนะคะมี cell membrane เอ๊ cell membrane คืออะไรนะก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ใช่ไหมคะมี cell membrane เหมือนกันไหมมี ใช่ไหมคะ cell wall คือผนังเซลล์มีไหมมี มีนะ อ๋ออันนี้ลักษณะจากภาพที่เห็นเป็นเป็นเซลล์สัตว์เนาะนะคะเป็นเซลล์สัตว์เซลล์สัตว์ ลักษณะของเซลล์สัตว์นะคะอันนี้เป็น เป็นเซลล์ของกลุ่มพวกโพคาริโอตนะคะ อันนี้เห็นไหมเขาบอกว่ามีเมาส์คุณครูแคปซูลนะคะเป็นนิวเคลียสเอ้าแล้วอะไรไม่เหมือนกันอะ หานิวเคลียสเลยมีนิวเคลียสไหมคะ นิวเคลียส อ่าทุกคนช่วยกันหาซิมีนิวเคลียสไหมเป็นยังไง อ้าวแล้วทำไมมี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 ตัวนี้แตกออกมาไปทั่วเลยอ่า ดังนั้นคุณครูให้คำจำกัดความได้เลยค่ะลูกว่า นักชีววิทยาแบ่งเซลล์ออกเป็นสองแบบคือแบบโพคาริโอตหรือ prokaryotic cell เป็นเซลล์ที่ การเจริญเติบโตหรือการพัฒนาเนี่ยน้อยเนื่องจากไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ฟังดีๆนะคะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสไม่เกี่ยวกับเยื่อหุ้มเซลล์นะเยื่อหุ้มนิวเคลียสคืออยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เมื่อไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสสารพันธุกรรมต่างๆแตกตัวอยู่ในไซโตพลาซึมหมดเลย ดังนั้นการที่จะพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นน้อยนะคะการจำเพาะเจาะจงต่ำนั่นเองนะคะเพราะเขาไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแต่ถ้ามาเทียบกับของเรามนุษย์จัดเป็นยูคาริโอตหรือ eukaryotic cell มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสที่ห่อหุ้มสารพันธุกรรมไว้นั่นเองนะคะการพัฒนาแบ่งเป็นส่วนๆมีไมโตคอนเดรียมีคือมีการพัฒนาที่สูงกว่าแน่นอนนะคะ อ่าทีนี้อันนี้ใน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 สไลด์นี้จะกล่าวถึงลักษณะของเซลล์ในร่างกายชนิดที่เป็น eukaryotic cell เป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตชั้นสูงนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเซลล์ร่างกาย somatic cell ส่วนน้อยเป็นเซลล์เพศนะคะอย่าลืมนะคุณครูย้ำว่า นักชีววิทยา <coughs> ขอโทษค่ะแบ่งเซลล์ออกเป็นสองแบบแบบ prokaryotic cell กับ eukaryotic cell แล้วมนุษย์เป็นแบบไหนแบบ eukaryotic cell แล้วแตกต่างกันยังไงระหว่างโพคาริโอติก กับยูคาริโอติกแตกต่างกันตรงที่เยื่อหุ้มนิวเคลียสใครไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสคะโพคาริโอตหรือ prokaryotic cell ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนั่นเองนะคะ อ่าให้นี่ไปดูองค์ประกอบของเซลล์ให้นักเรียนนึกถึงไข่ลูก ไข่ไก่เราเนี่ยค่ะให้นึกถึงว่าเมื่อไหร่คุณครูพูดถึงเรื่องเซลล์ให้นึกถึงไข่ไก่ที่บ้านเราถ้าตอนนี้ใครมีไข่อยู่ข้างๆนะคะหยิบไข่มาหนึ่งใบ นะคะไข่มองเห็นอะไรก่อนเปลือกไข่ถูกไหมคะพอตอกไข่ออกมาปุ๊บเจอข้างในเป็นน้ำใสๆนั่นก็คือไข่ขาว แล้วก็เจอสีเหลืองๆเป็นก้อนกลมๆนั่นก็คือไข่แดงเช่นเดียวกันค่ะเซลล์ก็แบ่งโครงสร้างพื้นฐานออกเป็นสามอย่างเหมือนกันนะคะ เป็นสามอย่างเหมือนกันเหมือนไข่เราเลยนะเราลองมาเปรียบเทียบกันไหม cell membrane เห็นไหมคะนิวเคลียสไซโตพลาซึม <coughs> ถ้าเรียนจากม สาม มานักเรียนจะได้พื้นฐานอยู่อย่างหนึ่งว่าหัวใจหลักของเซลล์คืออะไรนักเรียนตอบได้เลยนิวเคลียสทุกคนตอบได้หมดคุณครูเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะเพราะนักเรียน นักเรียนเรียนมาจากความเข้าใจนะคะไซโทพลาซึมคืออะไรคะคุณครูคือของเหลวที่ไหลอยู่ภายในเซลล์อะค่ะแล้ว cell membrane ล่ะคะสิ่งที่ป้องกันอันตรายให้กับเซลล์นั่นเองนะคะ รวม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 ทีนี้ทีนี้ถามว่าโครงสร้างพื้นฐานมันมีสามอย่างก็ให้นึกถึงไข่ใช่ไหมคะส่วนที่แข็งที่สุดก็คือผนังเซลล์นะคะก็คือผนังเซลล์ก็เปรียบเหมือน cell membrane นั่นเอง พอกับเข้าข้างในมีน้ำใสๆของไข่ไก่เราเรียกมันว่าไซโตพลาซึม ใช่ไหมคะเหมือนไซโตพลาซึมของเซลล์เลยให้นักเรียนนึกภาพตามแล้วนักเรียนจะเข้าใจองค์ประกอบของเซลล์ได้มากขึ้นนะคะและส่วนที่เป็นโปรตีนสูงสุดโอ้ที่คนชอบกินกันมากเลยก็คือไข่แดงไข่แดงก็เปรียบเสมือนนิวเคลียสนั่นเองนะคะ ทีนี้ในสไลด์นี้เขาจะเจาะคำว่าไซโตพลาซึม ไซโตพลาซึมเนี่ยจะมีการลอยของออร์แกเนลต่างๆอยู่ในนั้นด้วยซึ่งเราจะได้เรียนกันในต่อไปนะคะแต่ละโครงสร้างของออร์แกเนล ทำหน้าที่แตกต่างกันถ้าพูดถึงว่าออร์แกเนลต้องรู้ละเฮ้ยไหลอยู่ภายในเซลล์แหละไหลอยู่ภายในไซโตพลาซึมแหละ ทำหน้าที่แตกต่างกันแน่นอนอ่า ทีนี้นะเด็กม สี่ ก็จะเข้าใจอ่าทีนี้เราไปดูโครงสร้างในส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่หนึ่งคือหัวใจหลักของเซลล์ถ้าเปรียบเป็นเมืองเมืองหนึ่ง เปรียบเป็นเมืองเมืองหนึ่งมีพ่อครัวไปรษณีย์ มีนักการ มีโรงอาหารใช่ไหมคะ มีทุกอย่างมีฟาร์ม แล้วก็มีพระราชา ถ้าเปรียบนิวเคลียสนิวเคลียสน่าจะเป็นใคร นักเรียนคิดว่านิวเคลียสน่าจะเป็นใครน่าจะเป็นพระราชาสิใช่ไหมสั่งการควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ทำทุกอย่างคือควบคุมทุกอย่างไว้ที่ตัวเองหมดเลยนะคะนั่นคือลักษณะของนิวเคลียสอันนี้เราพูดถึงโครงสร้างของเซลล์สามส่วนเราพูดถึงนิวเคลียสก่อนคือพูดถึงหัวใจหลักของเซลล์ก่อนนะคะ ไปดู นิวเคลียสเป็นยังไงลักษณะค่อนข้างกลมเวลานักเรียนคุณครูคะส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เรามองเห็นนิวเคลียสไหมเห็นค่ะสมัยก่อนนะคะที่ยังไม่มีสไลด์ถาวร เราก็ขูดเยื่อบุข้างแคมออกมาแล้วก็วางบนสไลด์นะคะแล้วส่องดูเราจะเห็นเป็นจุดๆไอ้จุดๆนั้นแหละค่ะคือนิวเคลียสนั่นเองนะคะลักษณะค่อนข้างกลมอ่ มีเยื่อหุ้มสองชั้น เยื่อหุ้มนิวเคลียสใช่ไหมคะ มีรูเล็กๆทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่านคัดเลือกสารเข้าออกจากนิวเคลียส ภายในมีโครโมโซมนะคะ อย่าลืมนะคะ โครโมโซมเนี่ยมีหน่วยพันธุกรรมหรือยีนอยู่เอาไว้ทำไมอ่ะ นิวเคลียสทำหน้าที่อะไรอ่ะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานและการเจริญเติบโตของเซลล์ ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม งงไหม ลักษณะทางพันธุกรรมเช่น พ่อผมตรง แม่ผมหยิก ลูกออกมา ได้ผมหยิก คนที่หนึ่งผมหยิก คนที่สองผมตรง คนที่สามผมหยิก ก็ไม่ไกลจากพันธุกรรมตัวเอง เพราะว่าได้จากพ่อและแม่นะคะ แต่ถ้าพ่อผมตรง แม่ผมตรง ลูกออกมาหัวหยิก อ่ะ เริ่มสงสัยแล้ว เกิดจากอะไร ก็ต้องขึ้นไปดูปู่ย่าตายาย ถ้าปู่ผมหยิก อ่ะ เป็นไปได้ เพราะเราได้สายพันธุกรรมมานั่นเองนะคะ ใครเป็นคนเก็บลักษณะพันธุกรรมนี้ล่ะ ที่ถ่ายทอดกันมาเป็นทอดๆ ก็คือ นิวเคลียสนี่เองนะคะ นอกจากนิวเคลียสจะเป็นที่ควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์แล้ว ยังทำหน้าที่ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม แล้วก็เป็นแหล่งสังเคราะห์สารพันธุกรรม สาย ดี เอ็น เอ พันเกลียวอยู่ในนี้นะคะ นักเรียนเห็นหัวลูกศรสีเหลืองไหมลูก จะชี้ไปที่ก้อนสีม่วงใช่ไหมคะ ที่ก้อนสีม่วงเนี่ยถ้าเราขยายภาพฟุบขึ้นมา จะเห็นเป็นรูรูรูก็คือคัดเลือกสารเข้าออก แล้วเจาะเข้าไปข้างในสีฟ้าจะเป็นเหมือนเส้นมาม่าค่ะ บวมเป่งก็พอบวมมากๆก็จับคู่กันก็กลายเป็นโครโมโซมนะคะ ควบคุมการสังเคราะห์โปรตีนภายในเซลล์ อยู่ในนี้หัวใจหลักคือตรงนี้ ถ้าเมื่อไหร่ข้อสอบออก หัวใจหลักของเซลล์คืออะไร ตอบได้ทุกคนแน่นอน คุณครูเชื่อมั่นเช่นนั้น หัวใจหลักของเซลล์คือนิวเคลียสนั่นเองนะคะอ่าเราไปดูรูปร่างของนิวเคลียสกันนะคะ ไปดูรูปร่างที่คุณครูพูดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ นี่อ่าเราไปดูนะคะ เอ๊ะคุณครูคะอันนี้ใช่นิวเคลียสหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ค่ะ โดยทั่วไปลักษณะของเซลล์เนี่ยจะมีลักษณะที่มีเหมือนชามจานพับมาติดกับนิวเคลียสเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่า อี อาร์ หรือว่า Endoplasmic Reticulum นะคะ ทีนี้คุณครูอยากให้หนูดูตรงไหน อยากให้หนูดูที่เป็นก้อนกลมๆสีม่วงนี่เองนะคะ ประกอบด้วย nuclear envelope ก็คือช่วงโค้งของเขานะ แล้วก็มีโครมาตินค่ะอ่าดูนะ เจาะเข้าไปเรื่อยๆนะคะ nuclear envelope ฟุบ เห็นไหมคะ ปุ๊บ เป็นรูๆ คอยคัดเลือกสารผ่านเข้าออก nuclear pore นะคะ เสร็จแล้วพอเจาะเข้าไปข้างในปุ๊บ ไปเจอเส้นสีฟ้าๆเนี่ย เขาเรียกว่าโครมาติน เมื่อไหร่โครมาตินมีการหดตัวมีการจับคู่กลายเป็นโครโมโซม ซึ่งภายในโครโมโซมมีการเก็บเก็บยีนหรือ ดี เอ็น เอ ไว้ข้างในก็คือเก็บลักษณะของสารพันธุกรรมไว้นั่นเอง ปุ๊บที่เป็นก้อนกลมๆม้วนตัวอย่างชัดเจนเนี่ยเขาเรียกว่านิวคลีโอลัสนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของนิวเคลียส ทีนี้ไปดูฝั่งซ้ายมือเรานะคะ ไปดูฝั่งซ้ายมือเราเป็น chromatin structure ก็เป็นลักษณะโครงสร้างของโครมาติน ที่มีการจัดเรียงกันหมุนเป็นเกลียวเห็นไหมลูก หรือเรามองอย่างหนึ่งสังเกตสังเกตสารเบสสี่ตัวนะคะ เอ๊ะคุณคุณไหมคะ A C A T C G เห็นไหมลูก C G จับกันด้วยพันธะสองพันธะสามนะคะ เป็นลักษณะของเกลียว จับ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 เห็นไหมลูก เริ่มแต่ตรงนี้นะคะ A สังเกตภาพนะคะ A B C D เราจะเริ่มที่นี่ก่อน A A ก็คือการจับกันของเบสสี่ชนิด จับกันปุ๊บ จับจับจับกลายเป็นบันไดเกลียววนขวา ก็คือเป็นสายของ ดี เอ็น เอ สาย ดี เอ็น เอ ขดม้วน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 เห็นไหมลูก นั่นคือโครมาตินใช่ไหม หลายๆ โครมาตินเกิดการบวมตัวเหมือนที่คุณครูพูดตรงนี้จำได้ไหมคะ โครมาตินเมื่อไหร่มีการบวมตัวมีการจับคู่กันปุ๊บ มันกลายเป็นโครโมโซม พอเจาะเข้าไปในโครโมโซมเอาย้อนกลับไปโครโมโซม มันก็คือในโครโมโซมก็มีอะไรคะ มี ดี เอ็น เอ มีใครไม่เข้าใจบ้างเอ่ยนะคะสำหรับนิวเคลียส เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องทบทวนตรงนี้เพราะมันเป็นหัวใจหลักของลักษณะของนิวเคลียสนะคะ อันไหนคือนิวเคลียส สีฟ้าหรือสีม่วง สีม่วงนะคะ สีม่วง nuclear envelope โครงสร้างที่เป็นส่วนโค้งลงมา nuclear pore รูควบคุมสารผ่านเข้าออก โครมาตินนะคะ นิวคลีโอลัสก้อนกลมๆนี้นะคะ ปุ๊บ อ้าว แล้วถ้าถามคุณครูแล้วยีนอยู่ไหนอะคุณครูคะแล้วสาย ดี เอ็น เอ อยู่ไหนอะนี่แหละอยู่นี่นี่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะคะเอามาเริ่มดูเบสสี่ชนิดเรียนตั้งแต่ม สาม เอ ซี จี ที นะคะ เบสสี่ชนิดมีการจับตัวกันอพอจับตัวเสร็จปุ๊บ เปิดเป็นบันไดเกลียววนขวามาปุ๊บนี่ตรงนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ นะลูก ดี เอ็น เอ มา ดี เอ็น เอ แหละบัมขดม้วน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 ปุ๊บ ก็คือโครมาติน พอพอขดม้วนม้วนม้วนแล้วก็มีการจับคู่กันปุ๊บ ก็กลายเป็นโครโมโซม ภายในโครโมโซมก็มีสาร ดี เอ็น เอ หรือมียีนที่บ่งบอกลักษณะทางพันธุกรรมอยู่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เรื่องเซลล์และองค์ประกอบของเซลล์ คุณครูให้นักเรียนไปศึกษา ทบทวน เพิ่มเติมในเรื่องของโครงสร้างของเซลล์อ่ะถ้าคุณครูถามนักเรียนลองตอบ ตอบด้วยตัวเองลูก ถึงแม้เราจะไม่ได้ยินกันแต่หนูดูวิดีโอนี้แล้วปุ๊บ ถ้าหนูตอบได้แสดงว่าหนูมีความเข้าใจ คุณครูบอกว่าเซลล์เนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะคะ ให้นึกถึงอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ นึกถึงไข่ไก่ เมื่อไหร่เราตอกไข่ไก่ปุ๊บให้มันแตก ก็มีส่วนแข็งส่วนน้ำและส่วนแดงใช่ไหมคะ ก็มีส่วนของเปลือกไข่ ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนั่นเอง สามส่วนก็เหมือนกัน ก็คือ ก็คือมีผนังเซลล์ ไซโตพลาซึม และก็นิวเคลียสนั่นเอง วันนี้เราเรียนในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนของนิวเคลียสนะคะ หน้าที่ของ หน้าที่ของนิวเคลียสทำอะไรนะจำได้ไหมคะ นิวเคลียสเปรียบเหมือนหัวใจหลักของเซลล์ใช่ไหมคะ ขอโทษค่ะ นิวเคลียสคือหัวใจหลักของเซลล์ นักเรียนต้องไม่ลืมในส่วนนี้นะคะ ควบคุมการทำงานของภายในเซลล์ ควบคุมสารพันธุกรรม ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ไม่มีการบ้านแต่ให้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ทำใบงานตามที่คุณครูมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ